อืม วัตถุดิบวันนี้นะครับดู ยอดฟักทอง เดี๋ยวดูเมนูอะไร สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่วันนี้ ได้เมนูแล้วนะครับ คือ จะทำ ข้าวเบอะหรือว่าข้าวเบอะหน่อนะ พอดีไปตลาดไปเดินดูผัก แล้วไปเจอ ผักอีหลุนนะครับ เนี่ย มัดนี่นะ ตอนนี้มันไม่อ่า สิบห้าบาท มันจะมีกลิ่นหอมๆนะครับนี่มีกลิ่น เอาจากเราดูผักแล้วนะครับ นี่ เมนูข้าวเบอะนะครับ เราก็จะตั้งน้ำอ๋อตั้งน้ำ ไปก่อนแล้วก็ใส่ข้าวไปเลยนะครับ ประมาณถ้วยนึงเนาะ อืม นี่นะครับ แล้วเราก็จะคนนะครับ เนี่ยเราจะคนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหยุดคนเมื่อไหร่เนาะถ้าข้าวมัน เริ่มใกล้จะสุกเนี่ย มันจะติดก้นหม้อเพราะฉะนั้น เราต้องคนไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากเราข้าวนะครับ เราก็จะมาหั่นหน่อเนาะ หน่อไม้นะครับ หั่นไปให้มัน เป็นชิ้นเล็กๆจะได้สุกง่ายๆเนาะ นี่ครับเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไป ไม่ให้ข้าวมันติดก้นหม้อนะครับ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดู น้ำพริกนะครับ น้ำพริก โอเคนะครับนี่ข้าวเริ่มเดือดละ เราก็จะใส่ หมูนะครับ ใส่หมูไปแล้วนะครับ ก็ ธิดาดอยนะครับหรือหน่อไม้นะครับ แกงทีกินได้เกือบหมู่บ้านนะครับ <laughs> เต็มหม้อเลย ต้องคนตลอดเวลานะครับอย่าให้ข้าวมันติดก้นหม้อนะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ พริกแกงของเรานะครับก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียม กะปิเกลือแล้วก็ผงปรุงรสนะครับตามใจชอบนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้นะครับให้มันหอมนะครับอืม ครับ หน้าตาก็จะเป็นเหมือนเครื่องแกงทั่วไปเนาะพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปเลย อืม ของผมจะไม่ใส่ข้าวมิ้นนะครับ เพราะ สีมันจะเหลืองเกินไปเนาะแต่บางคนก็ชอบว่ามันหอมเนาะ แต่ของผมจะ ไม่ใส่ข้าวมิ้น ให้สีธรรมชาติของหน่อแล้วก็กับผักครับ นะครับพอเราใส่หน่อใส่หมูไปนะครับเราก็จะคนเรื่อยๆนะครับ คนไป ไม่ให้ข้าวมันติดก้น ก้นหม้อคนจนข้าวมันเละนะครับ นี่ ไปอย่างนี้เลย อืมหอมนะครับน่ากินอันนี้ยังไม่ได้ใส่ผักนะเดี๋ยวจะมีผักใส่ ยอดฟักทองครับผักอีหลืนนะครับ เดี๋ยวรอไปเตรียมแป๊บนึง เริ่มเหนียวแล้วครับเริ่มเหนียวละ นี่ โอเค ใส่ยอดฟักทองลงไปเลย เพิ่มสีสันนะครับเพิ่มสีสัน คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆ ข้าวเริ่มเละนะครับหมูเริ่มสุกหน่อก็เริ่มสุกนะครับ จะคนไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ ได้กำลังแขนเลย <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็ สุกได้ที่ละ ทั้งหมูทั้งหน่อ ข้าว นะครับ อืม อืม น่ากินเลยทีเดียวเชียว นะครับเราก็จะใส่ นี่ผักอีลืนนะครับพระเอกของเรามันจะหอมมากเลยเนี่ย ใส่เลย อืม นี่ครับ เรียบร้อย ข้าวเบอะหน่อ นะครับ ก็เหมือนข้าวต้มนะครับมันจะเป็นข้าวต้มแต่มันประมาณว่าปรุงรส หอม หน่อก็นุ่มหวาน นะครับ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของคน ชนเผ่าแถวนี้ คือผมอะ โตมา ผมก็เป็นชนเผ่านะครับ เป็นลูกครึ่ง <laughs> ครึ่งละวานะฮะ ก็ได้ซึมซับจาก บรรพบุรุษ การกินอาหารพวกนี้ กินง่ายอยู่ง่าย อืม อร่อย นะครับ ใส่หน่อนะหน่อ มันมันหอม ได้อะ ได้ทุกอย่าง ถ้ามีผักหลายๆอย่างสามารถใส่ได้นะครับ เช่น ผักยอดต่างๆแถวป่าเงี้ย ได้หมด มันเหมือนเป็นการถนอมอาหารของ ชนเผ่านะครับคือข้าวเหลือ หมูย่างแห้งไว้ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ เอารวมๆมันต้มเราใส่พริกใส่เกลือก็ มาทานได้อีกเนาะทานได้อีกรอบหนึ่งประมาณนี้ครับสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะฮะ ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแล้วอร่อยนะครับ อันนี้หมูที่ผมใส่ก็คือเอาหางนะครับหางหมูนะครับ หางหมูนี่คือ ตัวเดียวอันเดียวอ่ะมีอันเดียวอ่ะ ก็คือเออหายาก ใส่สามหางวันนี้ ไม่ใช่สามหางนะครับ สามหาง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศทานเพราะว่าข้างนอกลูกน้องทำก็ทำเผื่อลูกน้องไปด้วย นะครับ ทำเหล็กพ่นสีมันเสียงดังก็เลย เข้ามาทานในห้องดีกว่า อืม อร่อย หลายคนอาจเคยทานนะครับ แต่สูตรจริงๆไม่ตายตัวนะเพราะว่า อ่าแต่ละที่แต่ละถิ่นต่างกันบางคนก็ เขาก็จะใส่ เขาเรียกว่าอะไร เม็ดตะไคร้ต้นที่เป็นลูกๆสีเขียวๆครับ อันนั้นก็จะหอมไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ผมเลือกใส่ก็คือ บางทีเมื่อกี้ไปเจอที่ตลาด โอ้ผักอีลืนนี่ พอดีเลยมีหน่อที่บอกว่า request ไป ใน Facebook นะครับ ว่า โอ้พอดีเลย งั้นเอาอาหารถิ่นดีกว่า จะได้ทำให้ลูกน้องลูกน้องถามลูกน้องว่าทานอะไรข้าวเบอร์ข้าวเบอร์ข้าวเบอร์พี่โอเค เดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็เลยทำหม้อใหญ่เลยเมื่อกี้ กินเต็มที่เลย อร่อยมาก เป็นอาหาร ชนเผ่าที่ผมคิดว่า คือใครก็กินง่ายกินได้เพราะว่า มันเหมือนเราเราทานข้าวต้มแต่ อ่า เขาเรียกว่าไง ข้าวต้มปรุงรสแต่ใส่พริกใส่เกลือใส่อะไรเนี่ย แต่ไม่เน้นเผ็ดนะครับจะเน้นครบรส รสชาติกลางๆเผ็ดเกินบางทีเขาไม่เผ็ด ไปกินคู่กับน้ำพริกผักอีหลืนพวกเนี้ย พริกต่างๆพริกดำได้หมดครับ ถ้าคนชอบเผ็ดนะ อร่อยจริงอ่ะ สุดยอดเลย อร่อยเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ รู้คือหมดถ้วย อืม อร่อยจริง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบที่ การกินอาหารหมด ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ดู ติดตามกันเรื่อยๆ เดี๋ยวเมนู เมนูหน้า จะทำอะไร ก็ ติดตามชมคลิป ต่อไป นะครับ มีแต่ของอร่อย ไม่ต้องกลัวนะฮะ หมดเลย ครับ ขอบคุณครับ